ทุกคนคิดว่าถ้าอยากได้บ้านโซนพระราม สาม ต้องมีงบเท่าไหร่ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน มีงบ สิบหก ล้านก็เป็นเจ้าของบ้านโซนพระราม สาม ได้ค่ะ
ที่นี่คือ MAVICH สาธุประดิษฐ์พระราม สาม Luxury Townhome สาม ชั้นครึ่ง ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ได้บ้าน สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ พร้อม หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ
ดีไซน์สวยสไตล์โมเดิร์นตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบอยู่อาศัยในเมือง Living Area เพดานสูงแบบ Double Volume ได้บรรยากาศความโปร่งสบาย พร้อมหน้าต่างกระจกบานใหญ่เปิดรับวิวด้านนอก เชื่อมต่อกับมุมรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ที่นั่ง โซนครัวแบ่งสัดส่วนการใช้งานชัดเจน ใช้ชีวิตสะดวกค่ะ ชั้นล่างมี Powder Room โถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ ชั้นลอยจัดพื้นที่การใช้งานเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัว เชื่อมต่อกับพื้นที่ชั้น หนึ่ง ได้ ชั้น สอง เป็น Penthouse Master Bedroom พื้นที่ทั้งชั้นเป็นของห้องนี้ทั้งหมดค่ะ แบ่งโซนการใช้งานได้ลงตัว ทั้งโซนนอน วางเตียงขนาดใหญ่ได้ เปิดรับวิวหน้าบ้าน ต่อเนื่องกับมุมอเนกประสงค์ ผนังกระจกโค้งเข้ามุม จะเปิดรับอากาศภายนอก หรือปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวก็ทำได้ มี Walk-in Closet ขนาดใหญ่ Built-in ตู้เสื้อผ้าได้เยอะ และวาง island ตรงกลางก็ทำได้สบายๆ เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวพื้นที่กว้างมาพร้อมอ่างอาบน้ำ และแยกโซนการใช้งานไว้เรียบร้อย และอ่างล้างหน้าแบบ His and Her พร้อมโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติค่ะ ชั้น สาม มี สอง ห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่ สอง จะอยู่โซนด้านหน้าบ้าน มีระเบียงส่วนตัวที่จัดเป็น Pocket Garden เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านได้ และมีห้องน้ำส่วนตัวที่ใช้งานได้สะดวก ส่วนห้องนอน สาม อยู่โซนด้านหลังบ้าน มาพร้อมห้องน้ำในตัว ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ จะทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นดูหนังก็เหมาะค่ะ พามาดูชั้นดาดฟ้ากันบ้าง เป็นไฮไลท์ของบ้านอีกจุดเลยค่ะ จัดโซนเป็นที่นั่งเล่นกึ่ง outdoor รับบรรยากาศภายนอกบ้าน ใช้เป็นพื้นที่ปาร์ตี้บาร์บีคิวก็ได้ ชั้นนี้จะมีห้องแม่บ้าน และมีห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
MAVICH สาธุประดิษฐ์พระราม สาม ทาวน์โฮม สาม ชั้นครึ่ง ใจกลางพระราม สาม ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก อย่างโรงเรียน King College โรงเรียนสารสาสน์เอกตรา เซ็นทรัลพระราม สาม เทอร์มินอลพระราม สาม ในระยะ สอง กิโลเมตรด้วยค่ะ โครงการสวยทำเลดีแบบนี้ ราคาเริ่มต้น สิบหก ล้านบาท สนใจโครงการแวะมาชมบ้านตัวอย่างกันได้เลยค่ะ